สวัสดีค่ะ หลังจากปิกนิกแล้ว วันนี้เราก็เข้าห้าง มี มีแฟนคลับ <laughs> น้องบอกว่า ให้มาหาถ่ายตามห้างตามอะไรให้ดูมั่งล่ะ นี่ไงคะ เนี่ยมาแล้วเด้อจ่ายตาม สภาจับแบบใดนั่น
เสือ
อายุบ่เสือผู้หญิง
X A X S
อายังปอนมื้อนี่
ร้อยเก้าเก้า เบิ่งส่งเบิ่งเสือจ้ะ
นางจะมาซื้อกางเกงค่ะ ซื้อกางเกงวอร์ม เสื้อวอร์ม
ไหนกี่ว่าแม่มา ว้าว
โอ้ยสีดำผ้ายีนน่ะงาม
งามเลย มักจังสีแต่ว่าบ่มีส่งอ่ะ
เนาะมันตัวใหญ่โพด
มักใส่แบบเป็นส่งมัน ตัวกระถอดยากได้เป็นส่ง อุ้ยกระโปรงจังสี่
แล้วเกิดกิเลส ก็มึงมีก็มีเจ้าของซื้อไปแล้วแม่นบ่
มีแต่ว่าแบบ คนละหน่อย
เกิดกิเลสกับกระโปรง
ไปทดสอบ
ทดสอบ เอาไปลองเบิ่ง เนี่ยจ้ะ
อันนี้รู้สึกว่าคือสิใหญ่
มื้อนี้พาเข้าห้างมื้อนี้บ่ออกบ่เข้าป่าป่าแห้ง ฝนบ่ตกบ่มีเห็ดจ้ามื้อนี้ พามาห้าง เอาละ กิเลส สามผืนสี่ผืนแล้วพี่น้องเอ้ย
ชอบกระโปรงเป็นลายแบบนี้จ้ะเกาหลีสไตล์เกาหลี
สไตล์เกาหลี
เดี๋ยวจะตัด
ลบ <laughs> ลบออกด้า
นกอ่อยอยู่ดอก
บายเสือไหมเนาะ โอ้ยเสือยายพ่นใส่คือขาหักเนาะปอนเนาะ <coughs> อยู่นี่กับอยู่ในเมืองอ่ะของหลายอยู่แถวหมองเฮาอยู่ของบ่หลาย
อย่างนี้บ่มีของว่า
โอ้ยของลดราคา อันนี้ก็จะเป็นชุดกระโปรง
นี่คือสีขาวกับเจ้าอยู่ได้ล่ะ
โอ้ยตัวใหญ่โพด ตัวใหญ่โพดตัวใหญ่โพด
ได้บ่ ห้าสิบคนสามสิบแปดด้วยนี่
เอาเอาเอาอ้อมข้อแม่มันนู้นล่ะ
เบอร์สามสิบแปดด้วยนี่
ป้าสีชมพูพะนะเอาอันนี้ถอดอันนี้ออก
มันบ่แม่นมันบ่แม่นชมพู่ อ่ะกระจก
เอามาหลอบข้อนี่แม่ แม่ได้อยู่เดี๋ยวตี้แม่กลใหญ่คาใหญ่
อ่ะถือ
หาสิบโคนหนึ่งนอก็ซื้อให้ได้เป็นหยัง
เอาแขนแขนจังสี่
เอ้ยเบิ่งนะพี่น้องเอ้ย ใส่เบิ่ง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 เพิ่นเบิ่งเห็นแม่เป็นอันมองอัน
บ่ บ่มีบ่
อันนันผ้า
บ่มีผู้บ่าวเอานี่ล่ะ
โอ้ยส่งมันลากปอนปอนส่งลาก
บ่มีผู้บ่าวเอานี่ล่ะอ่ะ ต่อ
เพิ่นน่ะเอาแล้ว ป๊าป๊าท่าโดนเด้อ
อุ้ยแม่ คือข่อยบ่เนี่ย
บ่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 คือ มันผ้าอันนั้นนิ่มโพด ใส่เสื้อผ้าเบิ่งเจ้าของแหน่ นี่จ้าวันนี้เราเข้า โฮเอ็ม
เอช เอ็ม
เอช เอ็ม ภาษาอังกฤษ โฮเอ็ม ภาษาสวีเดน โฮเอ็ม อยู่เมืองไทยอยู่หม้องใดวะเขาเจ้ามีว่ามีวะอยู่ในกรุงเทพ
กรุงเทพ ร้อยสามสิบหก
โอ้ยจักส่งอิหยัง
เป็นกระโปรงแบบอะไรไหม ที่ข่อยอยากได้อะแต่ว่ามัน
เตี้ยโพด ต้องใส่ขาต้องใส่สั้น เฮาใส่ยาวจั่งซี้เฮาแฮ่งสั้นเพราะว่ามันครึ่ง ขอส่งนำได้สิได้บ่น้อแค่ห้าสิบคนหนึ่งน้อสิจ่ายให้บ่น้อ
บ่บอกแล้ว
มันทันได้เฮ็ดอันอันนั้นให้แม่เลย อัน โฮเอ็ม อันนั้นน่ะบ่ได้ใส่รหัสให้แม่เลย
อุ้ยทรง
คือเสื้อแม่ตัวสีขาวแท้บัดนี้
หา
มาเซลหลายบ่อยู่นี่ป๊าป๊าท่าโดนเด้ลูก เฮาบ่ได้เอารถเข้ามาทางในเด้เพื่อเราสิได้มานำอันนี้บัด รถจอดข้างนอกว่าบ่ซื้อของหลาย <coughs> พาเพิ่นย่างเบิ่งกันเด้อ ชุดสีขาว เอาแล้วค่ะ สีเขียว
อย่าเพิ่งกระจกวันนี้วันนี้
ป๊าดมาสีเขียวคักแท้ สีเขียวเข้มเลย
โอ้บ่คือดอก
บ่คือบ่คือ โอ้ ของลดราคาหลายอยู่
อยากเก็บสาม ส่งยังสิแหม่ใส่ ร้อยสี่สิบเก้า แม่ไปทดสอบอย่างเดียวเลยวะ
เอาไปลองเบิ่ง
สามหกสาม
ซื้อหลายๆเสื้อผ้าเมืองนั้นหลายแล้วหั้นเมื่อมันสิได้ขนเมือไว้บ้าน
บ้าบ่ต้องคนเสือเครื่องข่อยมีแท้
เออก็เสื้อคือกันล่ะ
นี่แม่ อุ้ยงามอ่ะ
สุดยาวโพด
สามหกสามแปด
โอ้ยอย่าเอาสีดำอย่าเอาสีดำอย่าเอาสีดำ
เป็นยัง
สีดำมันเป็นขุย ต้องเอาสียีน
หก
สองร้อยเก้าสิบเก้าสามร้อยสองร้อยเก้าสิบเก้า เอ้ยสามร้อยสี่สิบเก้าสามร้อยห้าสิบ
มาเดินต่อจ้ะ
เดินต่อต่อก็ตอดหัว
นี่เลยล่ะ
ว่าจะเอาส่งว่อมปะนะได้ตัวเดียวคอรอติ
ส่งข้อมันหายาก
ซื้อยุ่ยุ่นหล่าที่แม่ใส่ดีกว่าลูกเอ้ยดีที่สุด ถือกก็ถือก แต่ยุ่นหล่าก็ตัวละสองร้อยดอกวะ
เนี่ย เนี่ย เนี่ยไปจะของ นี่แม่พวกนี้คืองามแท้นี่ นี่นี่นี่เสื้อตัวนี้
มันมันกว้างโพด
ฮะ
แขนมันกว้างโพด มันงามอยู่แต่แขนมันกว้าง
มันมีหมองอื่นได้หลายอีกอันหนึ่งอยู่
แม่กระโปรงลายๆนี่
<gasps> นี่
สกอตแลนด์เนาะสกอตแลนด์เขาจะใส่เนาะกระโปรง
นี่แม่
ผู้ชายสกอตแลนด์
ลายเก่าๆ
ร้อยเก้าเก้า
สามแปด ทดสอบ
โอ้ยแขนแม่ มันหนักดิ ถือเอาแน่
ก็เป็นสิละ มาเบิ่ง อีหยังนี่ ว้าวว้าวว้าว
โอ้ยชุดนี้สิแม่
เออ
ใส่หนาหนาวเหลื่อมปิ๊กปิ๊ก
ข้อยเห็นตัวข้อยเห็นตัวหนึ่งอยู่หม้องพู้นตัว
ใส่หนาหนาวน่ะรถบ่เหยียบ
อีแม่ข้อยมีข้อยเห็นตัวหนึ่งอยู่พู้น สีแดง
สีดำเออนี่สีดำใส่หนาหนาว ตัวเท่าไหร่ล่ะหั่น
ร้อยสี่สิบเก้า เอ็ม ตัวนี้ แม่สิลองเหรอ
ใครลอง
เจ้า
บ่เบิ่งซื่อๆมันงามโอ้ยชุดแครนิ่งแม่เฮาแม่หลายโพดแม่บ่ได้ใส่ถ้าเขาจะมาเบิ่งอันนี้กันป่อน กระเป๋ากระเป๋าหมวกหมวกหมวก ถุง โอ้ยลดราคา จ้ะ <coughs> ชุดว่ายน้ำ ชุดว่ายน้ำปอนเสื้อสีเหลืองนี่ปอนชุดว่ายน้ำ
งาม
เท่าไรวะนี่ ชุดว่ายน้ำเบิ่งเสื้อว่ายน้ำสีเหลืองล่ะ
ร้อยสี่สิบเก้าเบอร์สี่สิบ
แม่ของแม่ตัวนั้นนะมันอันฟองน้ำแม่เหี่ยไปซะวะ
จก จก
โอ้ปวดแขนเด้
นี่ค่ะกระเป๋า เก๋บ่ แต่ว่าเห็นทุกอย่างในนี่เด้
พี่ เสียดายเนาะตอนแม่ซื้อไปเนาะมื้อนี้ลดราคาล่ะแม่ซื้อไปยังอันแพงอยู่กระเป๋าอัน
เฮ้ยกระเป๋าสิน่ารัก
เก๋ไก๋
ร้อยร้อยเก้าเก้า
ว้ายนี่น่ะเนี่ยที่คน
นี่
นี่น่ะนี่น่ะนี่น่ะเท่าไรเท่าไรเท่าไร
enjoy นี่ บอยลดราคาร้อยสี่สิบเก้า
ร้อย ร้อยสี่สิบเก้า
อุ๊ยฟานตากระเป๋าสีน่ารัก
แล้วถามมาลดราคาก่อนถาม
นี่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 
ถามมาลดราคาก่อน
เท่าไหร่นี่ ร้อยเก้า
เอาไว้พายไปหันไปนี่
เฮ้ย
ถามมาลดราคา พี่ปอนอันนึงสีดำลูกพี่พี่พี่ นี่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 กระเป๋าตัวนี้สีดำนี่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 จับขึ้นมาเบิ่งดู
นี่นะ
เออ เท่าไหร่
ร้อยสี่สิบเก้า
ใส่ใส่ให้แม่เบิ่งดู เท่ดี ตัวของแม่มันเป็นอันหนังเนาะแต่ว่าอันนี้มันก็ไข่ได้ล่ะนี่มันอัน เดี๋ยวถามมันลดราคาค่อยมาซื้อ
บ่มีหมวกบ่มีหมวกที่ข้อยอยากได้อ่ะหมวกสีขาวอ่ะแบบจั่งซี้ มันมีขาวอีกตัวหนึ่ง
โอ้ยปวดแขน
เดี๋ยวเราจะรีบนะคะ
เดี๋ยวถามมันลดราคากันเด้อ
เดี๋ยวเราจะรีบนั่นเองนะจ๊ะ
นี่นี่นี่แม่จะได้สีนี่หวะสีดำเนี่ยเนี่ยเนี่ย ซื้อไปสะสมพี่น้องเออบ่ใส่เถอะอันซื้อเป็นหนังไปก็บ่ได้
นี่นี่นี่เป็นสีแต่ว่าเห็นมันเป็นสีขาวแบบมันอยู่ริมเด็ก ริมเด็กกัน
เล่นเด็กแพง
แล้วก็หมวกได้งามอันนี้เรื่องอันไหนเข้ากว่าอันที่มีสายบ่มีสายวะ
ก็คือ แกที่มึงซื้อเด้มันคือบ่ใส่
ใส่อีหยังมันมีหมวกแบบมันต้องมีอันนั้นแต่ละสไตล์เข้าใจบ่ หมวกขาวจ้ะเหลือง
โอ้อันนี้หมวกหน้าหนาว
ใส่เป็นฮิปฮอปแม่
หมวกหน้าหนาวคือเข้ากับเสื้อคัก
คือบ่กระจกอยู่ไหนวะ คอยเบิ่งแป๊บ เออสไตล์จั่งซี้คือว่ะ
แม่ปวดแขนได้นี่
ปะ
พี่ปวดแขนถือเอาเนี่ย
ไปเปลี่ยน เอาหมวกไปนำ
ปวดแขน <laughs> โอ้แม่เป็นห้อยเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเบิ่งดูล่ะ
ทรมานแม่
เอาเด้อให้เฮาอันถือถ่า
สไตล์ปะ เปลี่ยน
ไม่ได้
ป๊าด เพียบเลย เดี๋ยวก่อน
ไปจ้ะเพิ่นจะไปลอง
ใครลองบ่
ขอลองสุดกันด้วยพี่น้องนั่นไหม อาจจะพี่น้อง สี่ตัวห้าร้อยกว่า เฮ้ยอ่ะปิดไปในเฮา
คลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฝากกดติดตามไปด้วยพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ